ค่ะมาต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา มอบแด่กลุ่มอาชีพทอผ้า นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา มอบให้แก่หัวหน้าส่วนในอำเภอ 32 อำเภอ และกลุ่มทอผ้าจำนวน 56 กลุ่มของจังหวัด เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เพื่อนำไปใช้ในการทอผ้า ผลิตผ้า และผลิตภัณฑ์ในแต่ละท้องถิ่น เป็นการเริ่มต้นต่อยอดแนวความคิดในการพัฒนาลวดลายผ้าไทย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความทันสมัย สามารถก้าวไปสู่สากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงพระราชทานแบบลายผ้า ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ผ่านปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิคนำไปทอผ้า ผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น อันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย ในการฟื้นฟูภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทย